อ้าวอุ๋งอิ๋งจะปีนต้นไม้แล้วอุ๋งอิ๋งจะปีนต้นไม้แล้วเอ้าจะปีนต้นไม้แล้ว
In life they can have two or three babies.
เออ
Get twin, it can be happen.
ดูครับดูการทะลุทะลวงนะครับผมดูการทะลุทะลวง สายแทงบุกอย่างเดียว ดูหยาดฝน ดูน้องหยาดฝนนะ
มันรู้ว่ามันดึงไม่ได้
อุ๋งอิ๋งก็จะปีนต้นไม้อย่างเดียวเลยอุ๋งอิ๋งอ่ะ เอาหยาดฝนฝึกวิทยายุทธแล้ว ฝึกวิทยายุทธแล้วหยาดฝน
เก็บไปด้วยเก็บขยะไปด้วยอย่าทิ้งไว้ขยะเก็บขยะไปด้วย
สายตา
5 นาที5 นาที
小长现在在里面玩呢，你看看，你看淘气不淘气啊？你这淘气不淘气啊？你这边那个眼睛瞪得大大的。
We walk up to the mountain right there, 5 kilometers every day. But for you, this is your holiday, guys. Okay, it's your holiday, so that's why I didn't want you walk too far.
爸爸看一下手机，
Jungle, stay
你在这看一下，爸爸，爸爸看一下手机。
Not far, around here.
一下，这一下，这一下。
Your holiday, guys. It's your holiday.
看一下手机，爸爸手机在手机。